สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีแก้ เวลาคุยโทรศัพท์แล้วดูหนังออนไลน์ตามเว็บไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีแก้นะครับ ว่าต้องทำยังไงเราถึงจะดูหนังได้ในขณะที่เราโทรอยู่นะครับ ตอนนี้ผมโทรอยู่นะครับ เวลาที่ผมกดเล่นเนี่ย มันจะดูไม่ได้แบบนี้เลย กดดูยังไงก็ดูไม่ได้นะครับ คือทุกเว็บดูไม่ได้เลยนะครับ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์อยู่ มันจะดูไม่ได้ แต่ถ้าเราวางสายแล้วเรามาดูก็ดูได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ได้ลองทำทุกวิธีแล้วนะครับ สรุปก็คือมีอยู่วิธีหนึ่งที่เราสามารถดูได้เวลาที่เราคุยโทรศัพท์อยู่ ก่อนจะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอคัดลอกชื่ออนิเมะก่อน คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตตัวนี้เลยนะครับ เบราว์เซอร์นี้มันจะมีทุกเครื่องนะครับ เพราะว่ามันมากับเครื่องอยู่แล้ว มันจะต่างกันแค่หน้าตาของแอปเท่านั้นเอง ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นให้เรากดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาหนังที่เราอยากจะดูได้เลย เสร็จแล้วให้เรามากดค้นหาตรงนี้ได้เลยครับ สมมุติผมจะดูในเว็บนี้ก็กดเข้าไป ให้เราเลื่อนลงมาตามปกตินะครับ ที่เราดูใน Google ก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ถ้าหนังมีหลายตอน มันก็จะมีตอนให้เราเลือกดูตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมได้ดูจบไปแล้วนะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเวลาที่เราคุยโทรศัพท์อยู่ เราก็สามารถดูหนังตามเว็บได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนเบราว์เซอร์นะครับผม ให้เรามาดูผ่านเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตตัวนี้ เราก็สามารถดูหนังได้ตามปกติ ไม่ว่าเราจะคุยโทรศัพท์อยู่ก็ตามนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ